ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่อง อ่าบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วน Facebook สะอ่อนอีสานผ้าเฮง เอามาแล้วมาแล้วผู้ใดรอเจี๊ยบหนึ่งหกหาสำหรับแนวทางลาวพัฒนา อ่านะคะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่อง อืมฝนจะมาอีกแล้วพี่น้องฝนจะตกอีกแล้วอ่าพ้อกันตอนบ่ายๆนี่ก็อ่า วันจันทร์ นะฮะวันจันทร์ ที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ก็จะตามแนวทางลาวพัฒนาสรุปให้เลยคือเก่าพี่น้องนะเพื่อผู้ใดที่ติดตามแล้วก็รออยู่อ่ะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ อ่ะสำหรับของวันศุกร์ก็มีเข่าของลาวบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะลาวบังเอิญ ให้มาแล้วไปพิจารณานำกันผู้ใดติดตามเซียนขุนไกรกับพิจารณาเมืองเพิ่นฝากเขามาแล้ว อ่า นะทุกๆตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเลขสูตรเป็นเลขคำนวณเป็นเลขฝันเป็นเลขมักเท่านั้นพี่น้องของแต่ละท่านที่เพิ่นเอาของมาให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ อ่ามาดูของ ของวันศุกร์อ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาออก หนึ่งศูนย์ห้าหกพี่น้อง เนี่ยวงกลมเต็มๆเลยสำหรับบังเอิญนะคะเนาะ ลาวบังเอิญ เอามาฝากมาตอนคือเก่า อ่ะ อ่ะ นะไปดูของ เซียนขุนไก่ก่อนเลย ไปเมืองของอ่าเซียนขุนไก่นะ เซียนขุนไกร อ่ะเซียนขุนไก่มาแล้วพี่น้อง เซียนขุนไกรมาแล้วเห็นชัดไหม ชุดสามตัวนี่อันเก้าสามหก เก้าหกสามสามหกสามนะชุดสามตัว ผู้ใดงบหน่อยหกสาม ฮะ จะได้แคป อยู่ข้างถนนพี่น้องเสียง เสียงยุงก็เยอะ อ่ะ เก้าหกสามสามหกสามนะคะของเซียนขุนไกรผู้ใดรออยู่ อ่ามีสี่เก้ามีหนึ่งสาม มีหกสามหกสี่หกหนึ่งห้าแปดเอาแคปภาพ อ่า หกชุด นะ แต่ว่าวงกลมหกสามเพราะว่าถ่ายหกสามสามหกพี่น้องอย่าลืมไปอย่าลืมกลับ หกหนึ่งห้าแปดนะสี่เก้าหนึ่งสามหกสี่ ผู้ใดงบหน่อยก็บ่ต้องกลับ อ่าก็ตามต่อคือเก่าแหละพี่น้อง อ่าเพิ่นเพิ่นคัดสุดๆเลยสำหรับอ่า วันจันทร์นี้สัปดาห์นี้ อ่า มาไปต่อไปต่อแคปไปพี่น้อง เอาของมักคักพี่น้องฝันคักคักอีกแล้วพี่น้อง ฝันดีหลาย นี่อันนี้เพิ่นได้มาเป็นตัวเลยพี่น้องสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่พี่น้องไปกลับน้ำเด้อ อ่าเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันได้ อ่า เพิ่นเสียไปแล้วพี่น้องเพิ่นอ่า คนที่มหาเฮงฝันเกี่ยวนี่เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นประสบอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะเพิ่นประสบประสบอุบัติเหตุ อ่าทีมทีมงานก็เดินทางไปร่วมบุญ นำ แล้วก็ กลับขึ้นมามหาเฮงได้ฝัน ฝันมาเพิ่นมาบอกสี่ศูนย์ห้าพี่น้อง อ่านะสี่ศูนย์ห้าก็จะตัดได้ก็มีสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ห้าห้า สี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์แต่ว่าถ่ายที่เพิ่นมาบอกเนี่ย ศูนย์ห้า มักนำบ่พี่น้อง ศูนย์ห้านะ สี่ศูนย์ห้าเอาแคปภาพ ของมักคักมหาเฮงพี่น้อง อ่า เพื่อมีโชคมีหมานำกันในชุดสามตัวก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะ ไปกลับนำเลยพี่น้องบางคนอาจจะมักสี่ศูนย์ก็ได้แต่ว่า อ่าส่วนตัวเพิ่น นี่ เอาได้มาเป็นตู่เลยไปสั่นว่า เอาแนวทางของมักคักนะคะ สี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่ใบนี้แหละพี่น้อง หมุนมาหมุนไปสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่ อืมฟังเสียงนกไปน้ำพร้อมวันนี้นกหลายหลาย <laughs> อ่ะมาไปต่อไปต่อของ สูตรแม่น้อยคือเก่าเหมือนเดิมแม่น้อยวันนี้มาตัวไหนวันนี้ โอ้ วันนี้น่าจะเจ็ด มาสั่นแม่เพิ่นว่า อ๋อเจ็ดมาสั่นพี่น้อง ก็จะว่องมาให้ประมาณคู่สองคู่ ของแม่น้อยจะแตกบ่เจ็ดจะมาไหมนะเจ็ด อ่าเด่นเด่นเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเอาแคปภาพอันนี้ของแม่น้อยนะคะ อ่า ติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงพี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะ ว่านะฟังเสียงนกไปนำ บรรยากาศตอนเอ่อบ่ายๆ กำลังสีง่วงพอดี เอาแคปภาพแคปภาพนะ ก็มีเจ็ดตัวเดียวเจ็ดยืนเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเด่นเด่น มักคักหลายศูนย์เจ็ดกับเจ็ดเก้า มันย้ำกับ ทีมงานว่าจังสั้นแหละพี่น้อง อืมนะคะ อ่ะแคปเลยแคปเลยนะคะของแม่น้อย อืม อ่ะไปต่อไปต่อไปแบบด่วนๆนะคะอะไรชอบของใครติดตามไว้อันนี้ของที่เด็ด ที่เด็ดวันนี้ น่าจะยืนแปด แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้า ที่เด็ดก็จะมีสี่คู่พี่น้องไปกลับนำ ใครจะตามลาวทีเด็ด อาจจะแปดสามสามแปดนี่แหละแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด นะคะ อ่ะแคปแคปแคปเลยนะคะ มีสี่คู่คือเก่าเหมือนเดิม สี่คู่ เด่นซ้ำกันสำหรับลาวที่เด็ดจะมีสี่คู่ ผู้ใดที่ติดตาม อยู่ก็จะอ่า จะมักเล่าที่เด็ดบางวันก็เข้าตรงๆไม่ได้กลับ อ่าวันนี้ยืนแปดแปดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้าพี่น้องไปกลับนำ อ่ะ บังเอิญมาแล้วพี่น้องที่ว่าแตก เล่าบังเอิญพี่น้องที่ว่าแตกหนึ่งศูนย์เต็มเต็ม เออมาแล้ววันนี้จะแตกต่อไหมสำหรับลาวบังเอิญ วงกลมมาให้สองคู่ เก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ด นะคะเก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดตัวเด่นของลาวบังเอิญ ก็ไปกลับน้ำนะพี่น้อง ส่วนมากจะมาหางเดียวจังเสียละลาวบังเอิญ หลายท่านหลายคนเริ่มติดตามแล้วลาวบังเอิญนะ โอ้เสียงรถเสียงดังหลายอ้าวแคปภาพนะใครที่ยังไม่เห็น กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน แนวทางของลาวบังเอิญ นะเน้นๆศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละพี่น้องไปกลับนำ เฮงเฮงปังปังทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ